สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ศรีเฮือนพามาพบกับเมนู น้ำตกคอหมูย่างจ้า วันนี้แม่ศรีเรือนขออนุญาตพูดภาษาอีสานนะคะ อยากพูดมาก เห็นเขาพูดกัน เห็นเขาเว้ากันแล้วมันม่วนม่วน อยากสิลองเว้า ก็บ่ฮู้นะว่าสิเว้าได้บ่ มาจ้า มาจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า
ได้จ้า
บ่ได้เอิ้นมึง กูเอิ้น FC กู
มา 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 <laughs> อย่าเว้าหลาย กูสิได้แดกบ่
แต่มื้อนี้มีกฎข้อหนึ่ง
หยัง
ต้องเว้าอีสานเด้อ
โอเค
บ่ได้บ่
โอเค
ได้เนาะ
บ่ได้อยู่
<laughs> ให้เว้าอีสาน โอเค โอเค อีหยัง
โอเค
ทุกคน อื้อหือ คำโอะโอะ
นี่ ลาว ลาวบ่แท้ ข้าวเหนียวติดมือ มาเด้อพี่น้อง มา เขาว่าไงนะ
บังกู เอาข้างนู้นจับ เอาข้างนู้น
คำแรกเองนะ แหม มึงก็เอาละ
ค่ะทุกคน
มา
อ่ะ โอเค อ่ะ
ว่าจะป้อน ไม่ได้จะป้อนเหรอ
อ๋อ อีสาน บอกให้ว่าอีสาน
อ๋อ อย่างวะ
อยากแดกบ่
อยากแดก สิแตกแล้ว
โอเค
อื้อหือ ม่วน
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บหลาย
ข้าวเหนียวนี่นึ่งใหม่ๆ นึ่งฮ้อนๆ นึ่งเอง ครับ โอ้โอ้
ฮ้อนคือเปล่าๆ อ่ะ
มันบ่ฮ้อนแล้วเด้
แล้วบอกฮ้อนๆ
กว่าสิได้ฮอดท้ายคลิป มา
ว้าว แม่ง นี่คอหมูเด้อ คอหมูย่าง แม่นบ่
อืม
อื้อหือ
โซน โอเค คำหน่อยเนาะ
ขอเลย
ขอหยัง
เทียม
เออ เอาเลย เอาเลย กินบ่หมดตบปากเด้อ
ข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร่วง เฮ้ย พี่น้อง แป๊บนึงเด้อ ข้าวเหนียวร่วงยกกระติกเลย พ่อแม่พี่น้อง ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใด อยากสิให้ช่องแม่ศรีเฮือนทำเมนูใด หรือทานเมนูใด แนะนำกันเข้ามาได้นะจ๊ะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องแม่ศรีเฮือนพากินด้วยเด้อพี่น้อง
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย